สนุกดีครับ
ให้เราได้รู้สึกแบบมีจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องที่เราแต่งอาจจะเป็นความจริงได้ อาจจะเป็นจินตนาการขึ้นมาใหม่
เราสามารถผูกมิตรกับทุกๆคนได้ค่ะ
รู้สึกฟูมากๆออกมาแล้วคือแบบทุกคนซึ้งน้ำตาไหล
มันสอนให้เราเนี่ยไม่ว่าจะโตขนาดไหนก็อย่าลืมจินตนาการความเป็นเด็กในตัวเรานะ
ทำได้อย่างงดงาม โดยเฉพาะงาน Animation เนี่ยก็สวยงามมันน่ารักมันสวยงามมากๆ
ทำให้ผมร้องไห้เสียสติได้มากเลยครับผม
นี่คือวรรณกรรมชิ้นเอกที่พูดถึงการสูญเสียวัยเยาว์การตีความของผู้สร้างภาพยนตร์ ซึ่งเรื่องนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากนะคะ คืออะไรที่เป็นแก่นแท้ของเรื่องยังอยู่ครบถ้วน
ทำดีจังเลยอ่ะ
มันไม่รู้สึกเศร้าแต่มันรู้สึกว่ามันแบบตรงมันตรงแล้วมันตื้นตันใจ นั่งอยู่อย่างเงี้ย
สิ่งที่เราอาจจะลืมเลือนไปในวัยเด็กนะครับก็ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเจ้าชายน้อยนะครับมาโลดแล่นเป็นภาพยนตร์ให้ได้ดูกันนะครับ
จะมีคติดีๆในเรื่องค่ะแฝงอยู่ตลอดเวลาเลย
ชอบฉากที่เจอกับสุนัขจิ้งจอกตอนแรกอะครับมันซึ้งดีครับ